ครับ สวัสดีครับ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ เข้าสู่ช่องนายก้าวนะครับ นายก้าววันนี้พามาเล่นเกม ฉลามหิวหรือ Hungry Shark นั่นเองนะครับ ครับ เรามาเล่นกันเลยดีกว่านะครับ ขั้นแรกก็กดที่ Play เลยนะครับ จากนั้นรอโหลดสักครู่หนึ่งนะครับ อ่า เมื่อโหลดเสร็จแล้วนะครับ เราก็รอแป๊บหนึ่งนะครับ รอสักพักหนึ่งนะครับ เมื่อโหลดเสร็จแล้ว อ่า เราก็จะเห็นฉลามนะครับ มีฉลามหนึ่งตัวนะครับ หนึ่ง ก็คือฉลามของเรานั่นเองนะครับ วิธีง่ายๆก็คือฉลามของเราเนี่ยจะต้องไปกินปลาอื่นๆ เหมือนกับ อ่า ในชีวิตประจำวันก็คือปลาใหญ่กินปลาเล็กนั่นเองนะครับ เราก็ต้องกินเจ้าปลาเล็กๆนะครับ หรือสัตว์ต่างๆที่ตัวเล็กกว่าเรานะครับ กินได้เลยนะ ทั้งนกทั้งปลาทั้งฉลาม แต่ต้องระวังระเบิดด้วยนะครับ เนี่ยมันมีฉลามที่มาคอยกินเราด้วยนะครับ เราต้องคอยดูให้ดีด้วยนะครับ วิธีการเล่นก็คือจะใช้ด้านซ้ายนะครับ ด้านซ้ายหรือด้านไหนก็ได้นะครับ เป็นการสไลด์ ก็คือให้เจ้าฉลามเนี่ยมันไปทางซ้ายหรือไปทางขวานั่นเองนะครับ ส่วนถ้าหากเราใช้อีกมือนึง ก็คือเป็นการที่เราจะเร่งสปีดนั่นเองนะครับ ตายแล้ว <laughs> พูดไม่ทันจบเลยนะครับ โดนไอ้เจ้าปลาอะไรอะ ปลากระเบนเนาะ นะ กินเรียบร้อยตายเลยนะครับ ไม่เป็นไร มาเล่นต่อดีกว่านะครับ ที่เราเห็นหน้านี้ก็คือเป็นค่าที่เราจะอัพต่างๆได้นะ อย่างเช่นการกัดนะครับ สปีดต่างๆ หรือบูทต่างๆนั่นเองนะครับ เล่นกันต่อเลยนะครับ กดที่ play เลยโอเคนะครับ มาแล้ว มาอีกแล้ว เจอเจ้าปลากระเบนนี่มัน มันช่างน่ากวนใจมากๆเลยนะครับ เพราะว่าเรากัดมันไม่ค่อยได้เท่าไหร่ เนี่ยนะครับ อีกอย่างหนึ่งที่ต้องระวังก็คือแมงกะพรุนนะครับ แมงกะพรุนมันจะมีพิษนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้อง ต้องระวังด้วยนะครับ ในเกมนี้อยากจะบอกว่าคนแล้วก็สามารถกินได้นะครับ กินได้หมดเลยนะ ทั้งคนทั้ง อืม โดนระเบิดอีกแล้วนะครับ เวลาเล่นต้องดูกันด้วยนะครับ แล้วแต่คนจะเล่นนะครับ มันมีทั้งอยู่ข้างบนบกนะครับ อยู่ข้างบนตื้นๆนะครับ หรือจะไปอยู่ลึกๆนะครับ นี่คือการกดสปีดนะ สามารถขึ้นกินคนได้ลึกเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ต้องกลับลงมานะครับ ทางด้านขวาบนก็คือเป็นหัวใจนะ หัวใจก็คือเกี่ยวกับชีวิตของเรานั่นเองนะครับ ถ้าเราไม่กินอะไรเนี่ยหัวใจจะลดลงเรื่อยๆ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 นะครับ แล้วก็อีกอันนึงก็คือสปีดนะครับ อันนี้เรือทำอะไรเอ่ย เราไปแอบดู อ๋อ นี่ เราสามารถกินคนได้นะครับ โดยการแบบพัง พังเจ้ากล่องเนี่ยนะครับ เพื่อที่จะกินคน เนี่ยนะครับ มันก็จะมี อ่า แอนิเมชันต่างๆนะครับ ให้เราได้กดดูนะครับ ซึ่งภาพมันก็สวยเหมือนกันนะครับ อีกอย่างหนึ่งที่ต้องระวังก็คือระเบิดนะครับ อ่า คนมาแล้วเราก็กินคนซะเลย นะครับ เรากินได้หมดเลยนะครับเนี่ย ไม่ว่าคนอยู่บนห่วงยางต่างๆนะครับ โอ๊ย โดนกินอีกแล้วนะครับ ทำยังไงดีจะตายแล้วนะครับ เลือดจะหมดแล้ว ขอตายเรียบร้อยแล้วนะครับ จบไปแล้วกับตาที่สองนะครับ ตาที่สามนี้เดี๋ยวจะลองลงไปลึกๆดูดีกว่านะครับ ว่าในลึกๆเนี่ย ในใต้ท้องทะเลจะมีอะไรนะครับ อ่ะ กดเพลย์กันเลย นะครับ ตอนนี้เราจะลงไปลึกๆนะครับ เอ้ย เจอเจ้าตัวม้าน้ำด้วยใช่ไหม ม้าน้ำอ่ะไม่ใช่ <laughs> น่าจะเป็นพยูนนะครับ นี่ โอ้โห พอลงไปลึกๆนะครับ ระเบิดลูกใหญ่มากเลยนะครับ ลงไปลึกๆเนี่ย มันก็จะอันตรายนะครับ เหมือนเวลาเราดำน้ำไปเรื่อยๆนะครับ เราก็จะเห็นว่ามันน่ากลัวนะครับ รวมถึงมองอะไรไม่ค่อยจะเห็นนะครับ แล้วก็ลองดำไป ตรงนี้รู้สึกว่าจะน่าจะลึกลึกมากมากๆเลยนะครับ ดูกันดีกว่าอะไรเนี่ย เขาบอกว่าอะไรสักอย่างหนึ่งนะ ไม่ต้องไปสนใจ อ๋อ โดนกัดอีกแล้วนะครับ โอ้โห โดนกัดเยอะมากเลย เจ้าตัวพวกนี้มันโหดกันนะครับ คน ไม่ใช่คนสิ ปลานะที่อยู่ใต้ลึกๆนะครับ เฮ้ย เขาบอกว่าให้ระวังนะครับ เราต้องคอยคอยระวัง เพราะมันลึกนะครับ มันลึกมากๆเลย โห แมงกะพรุนตัวเบ้อเริ่มเลยนะครับเนี่ย อ๋อ มันต้องระวังนะครับ มันน่ากลัว เพราะมันลึก แต่ตอนนี้ไม่มีอะไรกินเลย <laughs> ตายแล้ว มันตายง่ายมากเลยนะครับ ก็ถ้าใครมีเวลาว่างหรือไม่รู้จะทำอะไรนะครับ ก็แนะนำกับอีกเกมหนึ่งนะครับ Hungry Shark นั่นเองนะครับ ใครเป็นแล้วเป็นอย่างไรนะครับ อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับ คลิปใหม่มาในทุกวันเสาร์เวลา สี่โมงเย็นนั่นเองนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับ ยังไงวันนี้นายก้าวขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ